ทุกคนครับกัมพูชายื่นคำร้องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ให้ดำเนินการเร่งด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยกัมพูชาอ้างว่ามีการโจมตีด้วยอาวุธที่ไร้เหตุผล และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กล่าวหาว่าไทยละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงปฏิญญาสันติภาพที่มีอยู่ กัมพูชาถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงในภูมิภาคนี้ และการโจมตีของไทยยังลุกลามไปที่เขตพลเรือน และสร้างความเสียหายให้กับแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม กล่าวหาว่าไทยโจมตีพลเรือนอย่างจงใจและไม่เลือกเป้าหมาย รัฐบาลกัมพูชาขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ประณามการกระทำของไทย และเรียกร้องให้ยุติปฏิบัติการทางทหารโดยทันทีครับ อ่านดูแล้วก็อยากจะแหมนะครับว่าตกลงแล้วที่เขียนมาเนี่ยใครกันแน่ นอกจากนี้ครับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกลาโหมของกัมพูชากล่าวอ้างว่า ถ้ายังไม่มีการดำเนินการเอาผิดกับกองทัพไทย ถ้าวันนี้กองทัพไทยยังรุกรานกัมพูชา วันพรุ่งนี้กองทัพไทยก็อาจจะทำแบบนี้กับประเทศอื่นที่เล็กกว่าและอ่อนแอกว่า ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนี้ ไปกันใหญ่แล้วมาลี